โยโฮยินดีต้อนรับสู่ RuksiGaming นะฮะ หลังจากที่เราได้เล่น ROV เซิร์ฟไทยมาบ้างแล้ว วันนี้พี่ก็เลยมาลองเซิร์ฟจีนบ้างเนาะ ก็เล่นมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วแหละ ทำไมถึงมาเซิร์ฟนี้ คือว่ามันมีตัวให้พี่ได้เอามาสอนเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ ว่ามันควรเล่นยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวฟรีที่มันมีตอนนี้นะครับฮีโร่พี่มีแค่3ตัว ตัวฟรีที่มีตอนนี้ก็จะประกอบด้วยที่พี่ไม่มีนะ จะมี fennik เตียวเซียน แล้วก็อลิสเตอร์นะฮะ ฉะนั้นเราจะมาเล่น fennik กันดีกว่าว่าควรออกอะไรดีนะฮะ โอเคเริ่มจากแก้ของก่อนเลยนะครับ ส่วนใหญ่ทุกตัวเลยนะฮะออกดูดเลือดเนี่ยมันจะดีแล้วก็ต่อด้วยคีนะฮะ ส่วนรองเท้าน่าจะเปลี่ยนนิดนึง รองเท้า ขอใส่รองเท้าเปล่าพอฮะ แล้วเราจะซื้ออะไรค่อยเปลี่ยนตามสถานการณ์นะกันนะครับ อันนี้มันแนะนำให้เราออกของคีมันจะได้แบบว่า critical บ่อยๆนะฮะคืออันนี้ตอนนี้เพิ่มโอกาส critical อีก 30% ต่อด้วยมุรามาสะฮะอันนี้พี่ออกแค่ชิ้นเดียวพอนะฮะ ออกเป็นมุรามาสะเลยครับเป็นอมตะอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ค่อยมาใส่อันนี้ มันจะได้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ยิงติดสายฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายส่วนใหญ่เขาน่าจะใส่ Feral Tooth กันนะฮะ เพราะว่ามันทำให้เรายิงแรงขึ้นเมื่อศัตรูเลือดเหลือ 50% นะฮะ ก็มาลองกันที่เซิร์ฟจีนเลยละกัน ซึ่งพี่ก็จะเล่นแค่โหมดธรรมดาพอนะครับ เพราะว่าพี่ยังมีตัวแค่3ตัวเอง แล้วโหมดธรรมดามันถึงจะสามารถเล่นตัว fennik ได้นะฮะ ตอนแรกๆเราอาจจะเจอแต่คนกากฝั่งนี้ก็ ขออภัยแล้วกันเนาะ มันอาจจะแบบดูรู้ว่าฝั่งนู้นมันกากอยู่แล้วอะ แต่ก็แค่มาแบบลองของกันดีกว่าว่าแบบถ้าเกิดเราเล่น fennik ตัวนี้ปุ๊บ เราจะ step ยังไงดีนะฮะ โอเค กดเลยละกัน ขอเอาอะไรไปดีเอ่ย ตัวมันมีท่าหนีอยู่แล้วฮะ ไอ้วิ่งเร็วเลยไม่จำเป็นนะครับผม ที่น่าไปก็คืออันนี้ฮะ เพราะมันทำให้เรายิงเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ฮิว ขอเอาฮิวไปละกันนะครับ ไปกดแน่ได้เล่นแล้วหมาป่าน้อย อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันดีกว่าครับ ดูจากโล่ฝั่งนู้นแล้วมันน่าจะเล่นกันบ่อยอยู่นะฮะ มีโล่บอลแบบเราก็แค่ fennik เหมือนกันนะครับ ที่เหลือก็มีระดับโล่เงินขึ้นไปแปลว่าศัตรูน่าจะมีฝีมืออยู่ แต่ก็น่าจะไม่มากฮะ เก่งสุดจะเป็นโทโร่ครับที่เป็นโล่ทองเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคนจีนมันจะปลาร้าประจอมขนาดไหนนะฮะ โอเคเจอกันในเกม โอเคมาเริ่มแล้ว วิ่งไปเลยเจ้าหมาน้อย มันเป็นหมาป่าเนาะ ดูจากทรงแล้ว skill แรกที่จะให้อัพนะครับ ก็เป็นไอ้ท่าโยนติ้วๆนั่นเอง เพราะว่า เวลามันเก็บ stack ครบ4มันจะแรงมากเลยฮะ และถึงแม้ว่ามันจะเก็บไม่ครบ มันก็แรงอยู่ดีนะฮะ เราจะรีบไปหมอบในป่าก่อนนะครับ มันจะเป็นการต่อศัตรูที่แรงมากเลยฮะตั้งแต่เริ่ม วิ่งไปดูก่อนมันมายัง มาแล้ววะ ยิงให้ครบ4ทีพอแล้วครับไงก็คุ้มไงก็คุ้มนี่ไงเห็นไหม ดูเลือดมันหายดูเลือดมันหาย โอ้ยที่นี่ก็ใส่กูจังเลยเฮ้ย โอเคพอแค่นี้แหละ แล้วก็วิ่งไปเก็บ stack ให้ได้ปึ๊บ ไม่ทันนะครับไม่ทันไม่เป็นไรมันแรงอยู่แล้วครับมันจะบึ้มระเบิดอีกทีนึงนะครับ คอยโยนท่านี้ให้โดนคู่ต่อสู้พอครับผมแล้วมันจะแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ โยนใส่ป้อมก็ได้นะครับท่านี้ ปึ๊บ แม่แต่ไม่น่ารีบโยนใส่ป้อมหรอกครับ กิ้งออกนะฮะกิ้งออกแบบนี้ศัตรูตามไม่ได้ครับถ้าเกิดตามมันก็จะเสียเลือดไปอีกนะฮะ แล้วตัวนี้ข้อดีแม่งยิงหมู่เว้ย ทำให้เคลียร์ creep เร็วมากนะฮะ โยน เก็บ เก็บอ้าวตายเนี่ยตายเนี่ยครบ4ทีตายเนี่ยเห็นปะไอเชี่ยโคตรแรงอ่ะ fennik แล้วเราก็ออกดูดเลือดก่อนเลยครับแต่เริ่ม อัพท่าไอ้ควงครบ4อันนำนี่แหละครับเพราะว่ามันแรงแรงที่สุดแล้วแรงเวอร์เลยด้วยตุ้มเห็นปะ ไอ้เชี่ยแรงชิบหาย คนเล่นกันเยอะมากฮะตัวนี้เท่าที่สังเกตนะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับไวโอเลตแล้วพี่ว่าไวโอเลตมันจะเล่นง่ายกว่าเพราะมัน burst damage ได้เร็วกว่านะฮะทำให้ศัตรูเล่นยากกว่านะฮะแต่ตัวนี้มันดีตรงมันยิงหมู่นี่แหละครับเห็นปะ โคตรโกง รองเท้าที่แนะนำพี่ว่าออกรองเท้าวิ่งไอ้ตีเร็วน่าจะดีนะ ปับ ปับ โยนโยนโยนระเบิดใส่บันพอปึ๊บแค่นั้นแหละ เราไม่ต้องเก็บ stack ก็ได้เดี๋ยวมันระเบิดมันก็แรงเหมือนกันฮะ แต่ถ้าเกิดอยากให้โหดอ่ะก็คือเก็บ stack ให้ได้ครับผม เวลาเราจะพิชิตคู่ต่อสู้นะฮะก็กิ้งเข้าไปเลยครับกิ้งไปใช้ skill นี้ ปุ้มแล้วก็รีบเก็บ stack ให้ครบครับแบบ ปับเนี่ย slow เจอ slow ไปอีกเป็นไง โอ้โห เล่นง่ายครับแต่ว่าฝั่งนู้นมันอาจจะกระจอกก็ได้นะเพราะว่าเราเล่นโหมดธรรมดานะครับผม แต่ก็แค่แบบโชว์เทคนิคเฉยๆว่าแบบเวลาเล่นตัวเนี้ยมันควรจะเข้ายังไงฆ่ายังไงบ้างเฉยๆนะฮะอันนี้ ก็ยังดีอย่างน้อยก็ได้มาเล่นตัวแปลกๆบ้างนะฮะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อแย่เลยครับผมเพราะว่า <laughs> เรา stream แต่ตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยครับขออภัยจริงๆเนาะเราไม่ได้สายเติมตังค์นะฮะไม่มีใคร donate ใครแบบต้องการ donate ก็ donate ตัวมาเลยฮะพี่จะเอาไปซื้อตัวอย่างเดียวครับไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเลยนะฮะตีป้อมก็เนี่ยครับยิงใส่ป้อมเก็บ stack ไปเลยพอครบปุ๊บมันจะบึ้มรุนแรงมาก1,000อะ แรงแบบเวอร์มากครับผมศัตรูมาแล้วกิ้งไปเลยครับกิ้งไป ulti นะฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็เก็บ stack ครับอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย เราเอาฮิวมาเพื่ออะไรเราเอาฮิวมาเพื่อที่จะว่าเนี่ยฮะถ้าเกิดมันเวลาเล่นอยู่เลนหนึ่งหนึ่งอะครับมันจะได้เปรียบ เพราะว่าเรากิ้งเข้าไปใส่ศัตรูเงี้ยเราก็มีโอกาสเสียเลือดด้วยเช่นกันนะฮะแล้วอันนี้เราได้มันไป3ศพแล้วมันก็เลยแบบทำให้ฆ่าง่ายครับผม โอเครอป้อมก่อนเอ้ยรอ creep รอ creep เนี่ยโหบางทีเก็บไม่ทันมันก็ระเบิดไปเลยนะฮะ ยิงแต่ป้อมเนี่ย ฟู้ รีบเก็บรีบเก็บแป๊บเดียวแตกครับเป็นตัวดันป้อมที่เร็วมากฮะเร็วกว่าไวโอเลตอีกครับ ศัตรูไม่น่ากลัวฮะต่อให้มันมาเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน เดี๋ยวเราจะกิ้งไปล่อมัน โยนท่าแรกก่อนนะครับต่อด้วย ulti นะฮะอย่างนี้แล้วก็ค่อยเดินออกมาอย่างนี้ นี่เห็นไหม แรงครับกด heal รอก่อนเพื่อความชัวร์ครับเพราะว่ามันมี execute นะฮะ เรียบร้อย เนี่ยครับดันได้ยาวๆเลยครับผมดันคนเดียวฝั่งนู้นไม่มาก็ดันเรื่อยๆครับ ท่าหนีเราก็มีฮะหนีง่ายครับไอ้ท่ากลิ้งนั่นเอง เนี่ยได้ป้อมแล้วใช่ไหม ศัตรูไม่มา wave เดียวป้อมแตกครับอันนี้พูดจริงเพราะว่ามันแบบแรงแรงมาก1,000อ่ะเนี่ยโอ้โหครึ่งหลอดแล้วอะอย่างน้อยครึ่งหลอด ยังไม่มีใครมาหลอยจบอ่ะกูหลอยจบอ่ะเนี่ยแตกแตกแตกว่ะ3 4โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเสียดายไม่ทันไม่ทัน ยังไม่มีใครมานะฮะตอนนี้ซานิดเริ่มหัวร้อนแล้วครับ บอกไอ้สัตว์แหกหมดแล้วข้างล่าง fennik กิ้งมาเรา ulti ก่อนครับแล้วก็โยนท่านี้นะฮะอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรหามุมหามุมให้มันเข้าหา ulti เราเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เราฆ่ามันได้เพราะอะไรเพราะว่าโอ้โห เละกว่ามึงจะมากันเนาะเราฆ่ามันได้เพราะว่าเราฆ่าศัตรูมาเยอะแล้วนะฮะของเราก็เลยนำ fennik มันนะครับชนะไม่แปลกไม่แปลกฮะไม่แปลก แล้วเซิร์ฟจีนก็ดีนะเล่นไม่กระตุกเลยเห็นไหมลื่นปื้ดลื่นปื้ดสามารถเอามา cast สอนเทคนิคได้สบายนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดเลือดป้อมมันเหลือแค่นี้เราสามารถที่จะแบบ มาเนียนได้เลยฮะโยน skill ตีตีตีแป๊บเดียวแตกนะฮะ แต่ตอนนี้เราไปบนก่อน เพราะว่า creep เยอะมากครับจะไม่เอามันก็เสียดายเนาะ แล้วค่อยวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนละกันครับมันเป็นตัวที่แบบเอาป้อมเร็วมากฮะเร็วกว่าไวโอเลตอีกอะแต่ว่า ข้อเสียคือมัน ข้อเสียมันแบบไม่เร็วเท่าไวโอเลตฮะไอ้ท่ากลิ้งอะครับ ไวโอเลตก็เลยแบบถ้าให้เล่นก็ไวโอเลตน่าจะโกงกว่านะฮะเนื่องจากมันได้ระยะยิงที่แบบไกลกว่านะครับผม เป๊ะเป๊ะเป๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูตอน teamfight นะฮะว่าควรจะเล่นยังไงบ้างแป๊บนึงนะเอาเต่าก่อนมันตีแป๊บเดียวอยู่แล้วฮะอย่าไปซี เห็นปะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดเลย แป๊บนึงนะฮะเอามังกรก่อนก็ได้นะที่จริงอะแต่เห็นเพื่อนบวกกันอยู่นะครับเริ่มมาให้โยน ulti ไปก่อนเลยแล้วก็ใช้ท่าแรกนะฮะใช้ท่าแรกให้โดนยิงให้ครบ4ทีตายครับตายแน่นอนเรียบร้อยครับ กิ้งออกกิ้งออกฟืบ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 อย่างนี้แล้วก็กด Q รอนะฮะ มันต้องดักครับถ้าเกิดมันจะฆ่าเราถ้ามันไม่ดักก็รอดฮะ หนีหนีหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว อีก2วิ2วิหนีได้แล้ว ฟาบโอเค ยิงแม่งยิงแม่ง พอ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 เดี๋ยวมันเข้าระยะศัตรูนะฮะออมาวิ่งมาช่วยเรานะครับตอนนี้โยน ulti ไปเลย กิ้งไปกิ้งไปศัตรูเลือดเหลือเลือดน้อยแล้วเลือดเหลือน้อยเนี่ยเก็บ stack ได้ตายครับผม สบายมากฮะตัวนี้ step เล่นง่ายเล่นง่ายมากเล่นง่ายมาก แล้วดูดิ damage มันแรงมากฮะไอ้ท่าเก็บ stack เนี่ยครับไอ้ท่าจิ้งจอกล้อมรอบเนี่ย แบบแรงแรงจนแบบตกใจอะฮะอ่ะไปดูเราเอามังกรกันมันเอาแป๊บเดียวครับ น่าจะเป็นตัวที่เอาได้ไวกว่าเวโอเลตอีกนะครับ เพราะว่ามีท่าเก็บ stack เนี่ยฮะยิงครบ4ทีระเบิดบึ้ม โอ้โห1,400อะโคตรแรงอะ แบบแรงมากแล้วเรามีดูดเลือดด้วยครับ มันทำให้สามารถที่จะเอามังกรได้ไวนะฮะบอมเรียบร้อย บอมในป่าบอมในป่า
我也是吃肉长大的。
แป๊บนึงนะ มาเอา red บ้านมันก่อน
请求集合。
เติมเลือดด้วยไม่ใช่หรอก โอ้โห ขี้ออก2ทีเลือดขึ้นกระจายนะฮะ ปรับเรียบร้อยครับ เลือดเต็มแล้ว มาเช็คศัตรูก่อนเป็นไงบ้าง โอเคครับ มันยังไม่เห็นเรานะฮะ เพราะไม่มีใครหมอบในป่าและ เราโยนดักหลังมันเลยนะ เล่นอะ โยนดักหลัง แล้วก็ใช้ท่าแรกก่อนนะฮะ แล้วก็ยิง ปั๊บ เรียบร้อย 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 โอเค กิ้งไป กิ้งไป อ้าว ป้อมยุงอยู่อีกก่อนเนี่ย กูตายแน่เลย โอ้โห รอดตาย วิ่งไปบนก่อนละกันนะฮะ ตอนนี้ เพราะว่า เราอยู่ไปก็ไม่มีความหมายครับ นั่นแหละครับ มีความหมายแล้วฮะ จบเกมแล้ว ไวมากเลยอ่ะ คือไม่ได้โชว์ตอน teamfight เลยว่าแบบควรทำยังไงดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ MVP ไปเลยทีเดียวเชียว มันเป็นตัวที่เล่นง่ายๆเลยนะ fennik อ่ะ คือว่า skill แม่งก็แรงเว้ย 10.6 เลยอ่ะ แต่ดูแล้วว่าดูจาก speed นะฮะ speed ในการยิงของมันมันยังเร็วไม่พอฮะ น่าจะใส่รองเท้าตีเร็วไปเลยดีกว่า แต่ถ้าเกิด ตัวเกมมันแนะนำให้เราออกรองเท้าวิ่งเร็วครับคู่นี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจังหวะหนีฮะ ถ้าเกิดเราใส่รองเท้าวิ่งเร็วอะเรากิ้งออกมาปุ๊บเราหนีได้ทันทีเลยครับ แต่พี่ดูแล้ว speed ในการยิงมันยังไม่พออะอยากได้อีกนิดนึงอะเดี๋ยวแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่ามันจบเร็วมากเลย ก็เดี๋ยวเล่น fennik อีกรอบหนึ่งเนี่ยแหละครับ ก็ดูว่ามัน work จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเผื่อเจอ2ต่อ1อะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราเข้าใจ skill ของตัวละครนะฮะ มันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้รอบนี้เปลี่ยนเป็นรองเท้าวิ่งเร็วแล้วนะครับ อ้าว กูจะเล่น fennik อะ กูจะเล่น fennik อะ สงสัยคลิปนี้ต้องตัดแล้วแหละฮะ เดี๋ยวไว้เล่นให้ดูใหม่ในเกมถัดไปแล้วกันนะฮะ โอเค